สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่13มกราคม2567พี่น้องมื้อนี้คึกคักพี่น้อง เป็นอีกมื้อหนึงที่คึกคักตลาดแตกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดบ้านหนองแกพี่น้องตลาดชมภูบุตรแน่นแน่นอีหลีคึกคักอีหลีพี่น้องปีใหม่มานี่ มื้อนี้แน่นที่สุดพี่น้อง <laughs> แน่นที่สุดเอาบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องชมงัวเป็นไล่โตไปคลิปแรกเป็นงัวงามเลยพี่น้องเนาะสิพาเปิดงัวงามให้เบิ่งคลิปแรกถ่ายทำแล้วก็สิปล่อยไปเลยพี่น้องคลิปที่2 4 โมงเช้าอย่าลืมเด้อพี่น้องซอยกันติดตามชมทั้ง2คลิปพี่น้องอ่ะก่อนอื่นก็ ฝากแฟนคลับแฟนเพจซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามเฮากำลังสิก้าวเข้าสู่ 20,000 sub 20,000 ยอดผู้ติดตามก็ซอยกันสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณที่ผ่านมาที่การสนับสนุนมาโดยตลอดเนาะพี่น้องก็ บ้านสว่างงัวงามสิสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจได้รับชมกันทุกมื้ออัปเดตราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะก็ แฟนคลับแฟนเพจอยู่จังหวัดใดห้างภาคใดก็ทักทายกันมาเนี่ยพี่น้องให้กำลังใจกันมา ทักทายไปยังแฟนคลับแฟนเพจทางสปป.ลาวพี่น้อง ขอบใจหลายๆพี่น้องทางสปป.ลาวพี่น้องเฮาทักทายกันมาหลายคนพี่น้องทางลาวก็รับชมเฮาอยู่คือกันเนาะงัวควายทางลาวเป็นจังไดราคาเป็นจังไดก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องแต่ว่าผู้ใดอยากชมงัวชมควายอยู่ตลาดไทยก็มาได้พี่น้องอ้าวตื่นตื่นตื่นมันหวงลูกเว้ย <laughs> ของห้อยบ่ โอ้ยสิมาเปิดคลิปกับเพิ่นนี่ล่ะมันกำลังแล่นใส่เหมือนกันเอ้าลูกสาวเนาะคือมางามแต่ ลูกสาวพ่อใด โอ้เนาะเบิ่งเนื้อหนังมังสาพี่น้องตนโตงามงามลูกสาวเพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้องสีแดงจึงคือบ่มีปอนแป้วบอนแมงแม่เพิ่นก็ได้แต่ว่าลูกสาวงามพี่น้อง เนื้อหนังดีดีลูกสาวเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่คมนี่
42ครับ
42แม่ลูกลูกแม่ลูกงามลูกพ่อดังพี่น้องลูกสาวเพิ่นงาม สีสันโอ้ยได้เลยพี่น้องเลี่ยมโตได้เลยจัดเลย ลูกผสมบามันได้ครบสูตรแม่เพิ่น ถ่ายสูง145ได้แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่น42บ่42เพิ่นเปิดไว้พอต่อรองของเพิ่นพี่น้องให้ลูกดีใจลูกดีแม่นี่พี่น้องอ่ะได้ถ่ายทั้งหลังลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นได้ถ่ายแต่ทั้งหน้าไปบ่ได้งัวมันแน่นพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับ
084
084
391
591
3994
เท่าไหร่ก็
3994
3994เพิ่นมาจาก
101
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ42เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้องลูกสาวงามงามพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นลูกสาวสาย KF เพิ่นว่า KF31 นี่ล่ะเนาะมันงามเนาะอุ้ยงามอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งต้นละเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้อง เหลี่ยมโตงามสีสันดีดีพี่น้องนั่นแม่เพิ่นจะให้ลูกงามแม่นี่แม่42ผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม พี่น้องมาเบิ่งแม่สาวด้วยเนาะ
ครับแม่สาว
สีแดงจึงคืงพี่น้องหัวตาได้แขวเนาะสีเพิ่นพี่น้องมาโปรดแต่สีแดงจึงคืงสีแดงไม่กินนู่นเขาเอิ้นน้ำไตงามงามพี่น้องน้ำไตถึงหน้าถึงหลังต้นโตท้ายสูง145ได้สีดีสีจัดพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่
27ครับ
โอ้ยพี่น้องราคางัว27,000พี่น้องต้นโตดีดีพี่น้องพูดอะ เบิ่งพี่น้อง น้ำไต้งามพี่น้องแข้งขาดีเบิดเลยพี่น้อง27เพิ่นเปิดไว้ป้าโตพี่น้องเครื่องดำหางงามพี่น้องพูดอะแข้งขาดีสีสันบ่มีบอลแปะบอลแมงสีเสมอโตเบิดเลยพี่น้องสีสันเขาเอิ้นว่าสีจัดจ้าน27เพิ่นเปิดไว้เบ้ยพี่น้องราคาแม่ พอต่อรองอีหลีพี่น้องเอ้าขออนุญาตเบอร์โทร
096ครับ
096
791ครับ
791
4804ครับ
4804ห้
ห้อยน็อตพนมไพรครับ
อยน็อตพนมไพรเพิ่นได้มาพี่น้อง ห้อยน็อตรูปรองว่าแต่เห็นหน้าเห็นตาว่าเห็นโดนล่ะห้อยน็อตได้มางามงามราคากับพอฟังพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอดเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อห้อยน็อตมันๆครับผม ย่างต่อพี่น้องครับผมเบิ่งสองแม่สาวท้องบ่นี่
บ่ครับแม่สาว
แม่สาวทั้งสองเนาะสีอันนี้สีบักตาลสุกเพิ่นเอิ้นสีบักตาลสุกพี่น้องแม่สาวท้ายสูง150ได้พี่น้องโบดเต็มพิกัดอันนั้นแดงพี่น้อง แดงโครงสร้างดีสีสันดีน้ำไตดีตัวนั้นตัวนี้สีบักตันสุกตัวนั้นสีแดงสองแม่สาวทั้งสองพร้อมผสมทั้งสองพี่น้องเอาไปใส่พอทั้งหนังตัวว่าตัวนี้เนื้อหนังดีดีพี่น้องน้ำไตกระชับมากเลยพี่น้องตัวนี้อุ้ยเบิ่งหุ่นเพิ่นพี่น้อง หุ่นงามเนื้อหนังดีพี่น้องยาวสูง ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิด30,000ครับ
30,000ซื่อๆโอ้30,000ซื่อๆพี่น้องมาเบิ่งแม่พันธุ์บาทนี้ ตัวนี้สีดีดีพี่น้องน้ำไตดีน้ำถึงน้ำไตถึงเครื่องพาแน่หน้าตาตนโตตะนอกตั้งตรงขาหน้าดีดีพี่น้องตัวนี้เปิดเท่าไหร่สีแดงนี่
27ครับ
27 30,000 27เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ ไปรถเพิ่นกำลังออกเอ้าถอยมาอีกจังหน่อยไป ไปได้ไปได้ไปได้ <laughs> ตัวนี้ขาดีไป อ่ะรถเพิ่นกำลังไปพี่น้องขอเวลาแป๊บหนึ่ง เพิ่นมาจากไสฮือ ร้อยเอ็ดเท่านี้แหละเนาะ27 30เพิ่นเปิดไว้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทร ขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
085
085
659
659
4062
4062พี่น้องเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเท่านี้แหละ27แม่สาว สีแดงน้ำไต้ดีสีสันดีตนโตดีตะนอกดีพี่น้องอันนั้น30สีบักตาลสุกเพิ่นเอิ้นงามคือกันตนโตก็ดีดีคือกันพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เป็นตาเลี้ยงลูกดีตัวนี้พี่น้อง30เพิ่นเปิดไว้ทั้งสองตัวเลยพี่น้องต่อรองใส่กันต่อรองได้จังหน่อยเนาะแต่ละตัวต่อรองจังหน่อยเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม ย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคู่มาทางพี่อีกพี่น้องย่างมาทางพี่ จังน้อยพี่น้อง งัวเพิ่นจะมางามแต่ตัวนี้พี่น้องงามงามพี่น้อง อันของห้อยบ่ หรือของเพิ่น โอ้บ่ทั้งสองนี่โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ พี่น้องมาเบิ่งแม่สาวงามๆอีกตัวหนึ่งสายพัฒนาเขาเอิ้นแม่สาวน้อยสายพัฒนาเบิ่งแข้งขามีกำไรทั้งสี่ขาพี่น้องตนโตดีดีท้ายสูง135ได้พี่น้องหน้าตาตนโตสายพัฒนาแล้วพี่น้องเนื้อหนังดีน้ำไตดีเครื่องดำพี่น้องหางยาวพี่น้องฮอดตุ่มน้อยฮอดขาน้อยเล็บน้อย สูง135บวกความสูงเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้32ครับ
32เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง30,000กับ2,000ในราคาสายพัฒนาต้นโตดีเนื้อหนังดีดีพี่น้องงามของเพิ่นพี่น้อง32แล้วเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส
จากทวัดนี่แหละครับ
ทวัดบุรีใกล้ๆนี่ใกล้ๆสนามพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
063
063
747
747
7683
7683พี่น้องราคาพ่อต่อรองพี่น้อง32เนาะ
ครับผม
เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยเนื้อหนังดีต้นโตดีสายพัฒนาแล้วผู้ใดสนใจไปเป็นแม่คอกแม่คายแม่พันธุ์ได้สบายเลยพี่น้องตัวนี้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสว่างงัวงามนำนี่เด้อครับผมอ่ะ งานต่อพี่น้องเพิ่งบรรยากาศโอ้ตัวนี้ซาโลเล่ ปากคูหน่อยซาโลเล่ผู้ใดเนาะผู้สายพ่อพันธุ์ ซาโลเล่ผู้ใดเนาะครับ โอ้ขออนุญาตนี่เด้อครับ โอ้ยเบิ่งซาโลเล่พี่น้องเอ้ยต้นโตยาวๆใส่ตัวหนึ่งโอ้นั่นอีกตัวหนึ่งตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่26,500เอาไปเป็นพอพันธุ์ใดอุ้ยเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงใดเด้พี่น้องนี่ซาโลเล่26,000กับ500สายเนื้อสายพอพันธุ์ย่าวอาลาดนี่คือเนื้อแหละพี่น้องกินหน่อยอ้วนเร็วเขาเอิ่นเนาะงัวแนวนี่กินหน่อยอ้วนเร็วเอาไปเป็นพอคุ้มฝูง พอพันธุ์สายซาโลเล่ได้สบายพี่น้องพูดอะ ราคากับพ่อต่อรอง26,000กับ500ตัวนี้ในบ้านนี่30,000ซื่อๆซาโลเล่เอาไปเป็นพอพันธุ์เด็ดทั้งสองเนาะโอ้ยพี่น้อง30,000ในตัวนี้สายเนื้อสุดยอดเลยพี่น้องพูดอะต้นโตเพิ่นพี่น้อง หน้าตาต้นโตตัวนี้มีเขาตัวนั้นบ่มีเขาพี่น้อง30,000กับ26,500เพิ่นมาจากไสฮึ
น้องพ่อครับ
น้องพอกนี่เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับ
ครับ 061
061
029
029
2009 ครับ
2009เพิ่นมาจากหนองพอกร้อยเอ็ดเฮาสายซาโลเล่โดยตรงเลยเพิ่นได้มา2ตัวใส่
ของปีแอร์ฟาร์ม
โอ้พี่น้องลูกมีพอ ลูกพ่อดัง ของอีหยังก็ฟาร์ม
ปีแอร์ฟาร์ม
ปีแอร์ฟาร์มพี่น้องอุ้ยเพิ่นเปิดราคาเบาๆ26,500กับ30,000เพิ่นเปิดไว้2ตัวผู้ใดสนใจสายซาโลเล่ได้เลยพี่น้องคำตอบได้เลยมื้อนี้ซาโลเล่ขอบคุณหลายๆหมานเด้อฝากบ้านสว่างว่างามนำเนี่ยหมานเนี่ยบ่ บ่ยังอยู่บ่ขออนุญาตครับผม แม่ลูกลูกแม่บ่ ลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องลูกสาวงามครับพี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้องมาคือใหญ่แท้แม่เพิ่นพี่น้องปาดเบิ่งถ่ายสูง100ถ่ายสูง155เกือบ160ได้ผู้ใดเบิ่งแม่เพิ่นสูง สูงใหญ่อีหลีพี่น้องลูกสาวงามงามสีบ่มีแป้วมีแมงเลยลูกสาวพ่อใดฮึ
KF72 ครับ
KF72 เจ้าสีประดูบ่ฮึเจ้าสีประดู KF72 พี่น้องสีประดูตามคือพอเลยเบิ่งตะหนอเพิ่นเหลี่ยมโตจัดหางจับสูงพี่น้องน้ำไตงามลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นเพิ่นเปิดไว้เท่าใดโคมนี่
เปิดไว้62ครับ
62โคมนี่พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงาม62เพิ่นเปิดไว้ ต่อรองได้จักหน่อยเนาะ
ครับต่อรองไหนครับ
เพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากสารคามครับ
สารคามเฮาเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนี่ครับ
087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741แม่ลูกลูกแม่ลูกเจ้าสีประดู KF72 เพิ่นว่าโอ้ยงามอยู่ได้เนาะพอต่อรองเพิ่นผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อุ้ยมาเบิ่งงัวจากสุวรรณภูมิ งัวสายพันธุ์พัฒนาสุวรรณภูมิอาทิตย์ก่อนๆนี่ท้องอยู่ได้ลูกแล้วพี่น้องลูกเพิ่นงามงามพี่น้องพูดน่ะ ลูกเพิ่นเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องอาทิตย์ก่อนๆนี่ท้องเด้พี่น้องจนได้ลูกแล้ว นะ โอ้ยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเอาไปครับ เบิ่งมาขออนุญาตเพิ่น
หาบ่พอดอกว่าตัวละ40,000กว่าไว้หาบ่หรือ
ขออนุญาตด้วยครับอุ้ยอันจื้อได้อยู่ว่าทายตอนท้องบานนี้ได้ลูก <laughs> ลูกงามงามได้ลูกเมียอีกป้าโทษพี่น้องจะมางามได้ลูกเพิ่นพี่น้องสายพัฒนาลูกพ่อใดก็คือ KF31 ป้าดเบิ่งแข้งขาตนโตพี่น้อง ลูกมันออกมาหน่อยเด้พี่น้องแต่ว่ามันมาใหญ่ทั้งนอกเด้พี่น้องถ้าเบิ่งบ่โดนเนาะบ่โดนนี่ใหญ่หนาแน่นอีหลีได้ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้อง ป้าดแม่เพิ่นแม่พันธุ์สายพัฒนาได้ลูกงามงามพี่น้อง อุ้ยเบิ่งหางจับสูงมากเลยเตรียมโตสุดยอดน้ำไตงามหนาหนาหย่นย่นเนาะมือหนาหนาหย่นย่นเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่คมนี่
56,000
50,000 กับ 6,000 สองตัวดิพี่น้องสายพัฒนาของเพิ่น อุ้ยเพิ่นมาจากสุวรรณภูมิเนี่ยพี่น้องงัวงามสารสุวรรณภูมิอุ้ยแข้งขาตนโตดีดีพี่น้องลูกสาวงามอีหลีป้าโธ เพิ่นเปิดไว้กับพ่อต่อรอง57บ่56อุ้ยไปเพิ่มให้เพิ่นพร้อมต่อรองได้อยู่ได้เพิ่นว่าอ้าวได้มาเท่านี้บ่
ครับ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
061
061
661
661
2875
2875อุ้ยอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอยู่มันคือหน่อยแต่ว่าบ่โดนเด้พี่น้อง
เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวท่อนเด่นพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมัน บ่โดนดอกนี่ได้ขายได้ปล่อยแน่นอนราคากับพ่อฟังสายพัฒนาพี่น้องอ่ะมันหมานครับผม
ครับ
ครับ โอ้ยรถอ่ะ งัวงามหลายพี่น้องถ้าพี่งัวงามหลายหลายพี่น้อง อ่ะ มาบ้านสมหวัง งัวงามสิมาชมงัวงามทางพี่น้อง งัวงามหลายพี่น้องเพิ่นผูกไว้อุ้ยมีแต่งัวงามทั้งนั้นพี่น้องทางนี้เป็นสายพัฒนาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกให้พูดแต่ว่างัวงามหลายเลยพี่น้องมีแต่งัวงาม มาจากคอกดังๆเพิ่นทั้งนั้นพี่น้องเบิ่งสายพัฒนาพี่น้องบักภูก็งามแม่ก็งามพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับผม อุ้ยแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องอุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่น ถ่ายสูง160เท่าไหร่50กว่าเกือบ60เนาะอุ้ยเบิ่งพี่น้อง
งัว16 เดือนครับ
งัว16เดือนป้า ฟันน้ำนมเต็มปากอยู่ สุดยอดสายใดเหรอ
ครับผมลูก31ครับ
ลูก KF31 ป้าโทษพี่น้องสีสันบ่ต้องห่วงตนโตน้ำไตแข้งขา อุ้ยยืนใหญ่คักพี่น้อง งัวหัวตา16เดือนป้าดสายพัฒนาพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
แม่ 160กว่าเลยครับเนี่ย
เนาะ เปิดเท่าไหร่นี่
59ครับ
59ในราคา แม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์นี่พี่น้องป้าดพี่น้องเบิ่งเอา แม่เพิ่น150กว่าแต่ว่าลูกนี่สิใหญ่กว่าแม่พุ่นได้นี่เนาะ
แม่160กว่าเลยครับ
โอ้ 160กว่าลืมข้าวเว้าผิดแม่160กว่าแต่ว่าลูกรับรองเลยใหญ่กว่าแม่แน่นอน
ใหญ่ครับนี่ก็ 155แล้วครับ
นี่ก็155ล่ะเนาะ
6 เดือนนี่ฟันน้ำนมเต็ม้ปากเลยครับ
อุ ยพูดอ่ะฟันน้ำนมยังเต็มปากอยู่บ่ทันโลนเลย
ฟันน้ำนมนี่รดเลยครับ
บ่ทันโลนเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ว่า
โอ้ย KF31 พอเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโต59บ่
แม่นครับ
59เพิ่นเปิดไว้พี่น้องได้มาตัวเดียวบ่ครับ
นี่ครับกับพ่อแม่ลูก้
โอ ยพี่น้อง มาเบิ่งบาดนี่พ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์เบ้ยลูกผู้ใดนี่
ลูก31ครับผม
KF31 คือปลา หนาๆย่นๆ โอ้ยพี่น้องอยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เด้นี่เพิ่นเปิดใส่กันบ่หรือเปิดแยกเปิดใส่กันนี่แม่เพิ่นพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับแยก เลยครับลูก59ครับผม
ลูก59ตาแรกลูกนี่โอ
แม่นครับ ลูก7 เดือนนี้ครับเนี่ย
้ย โอ้ย
แม่ทับไปแล้วแม่ทับออกฟอร์ดได้18 19มื้อครับ
โอ้ใส่เจ้าออกฟอร์ดไว้แล้ว
แม่นครับ
ออกฟอร์ดของเสียตูนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยนี่แม่ใส่ออกฟอร์ดไว้แล้วเบิ่งลูกชายเพิ่นดีๆพี่น้องลูก KF31 ลูกชายเพิ่นพี่น้อง ป้าดตนโต หนาหนาย่นย่นโอ้ย
งามครับผม
งามเมืองเนาะ
แม่น
ป้าดเบิ่งถ่ายเพิ่นลูกชายเพิ่นพี่น้องป้าดสมางามว่าแต่6 เดือนนี่พี่น้องนี่ว่า6 เดือนได้ปานนี้พี่น้องเบิ่งตาหนอกเพิ่นหน้าตาเพิ่นพี่น้องแต่ลูกเพิ่นนี่ 59แม่เพิ่นใส่ออกฟอร์ดไปแล้ว
แม่นครับ แม่นครับได้18 19มื้อแล้วครับ
18 19มื้อแล้วเพิ่นว่ากำลังผ่านรอบ
ผ่านรอบแล้วครับ
อ่ะถ้าแม่ล่ะ
แม่35ครับ
35เด้พี่น้องสายพัฒนา35เด้พี่น้องแม่เพิ่นนี่เป้ยพี่น้อง ลูกชาย59เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์อันนี้ 59ยังฟันน้ำนมอยู่
แม่นครับ ครับ
อุ้ยเพิ่นได้มามื้อนี้สุดยอดเลยเพิ่นมาจากฟาร์มใดก่อนล่ะฮึ
นี่สารคามฟาร์มงัวครับผม
โอ้ยเอสารคามฟาร์มวัว
เขาไปเมืองกันเลยครับอยู่
อยู่คอกอยู่ค่ายแห้งหลายเนาะแห้งหลาย
คอกมีครับแม่ม่านทองแก่ๆ
โอ้ย
ใส่ 150บวกเบิดครับ
มีโอกาสสิได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่บ้านสมหวังวัวงามสิขอโอกาสเพิ่นไปค่ายอยู่ไปฟาร์มเพิ่นอยู่
ครับอยู่ว่าปีครับผม
ว่าปีปทุมนี่เนาะ
แม่นครับ
โอเคเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับบัด
083 144 2898
083 144 2898อุ้ยเพิ่นเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมาแบ่งปันมื้อนี้บ่ธรรมดาเฉพาะแม่นั่นแค่
35ครับผม
35เท่านั้นเด้พี่น้องใส่เจ้าออกฟอร์ดไปแล้ว ลูกเพิ่น59พอพันอย่างเดียวพี่น้องตัวนี้ ผู้ใดเอาไปเขาข้อเขาค่ายบ่ต้องห่วงเลยพอพันตัวนี้พี่น้องอันนี้59แม่พันเอาขอบคุณหลายๆมานะครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผม
โอเคเลยพี่น้องอุ้ยสุดยอดหัวเพิ่นสุดยอด สายพัฒนาของเพิ่นแต่ละตัวบ่ต้องห่วงพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะงามของเพิ่น เอสารคามเพิ่นว่าค่ายเพิ่นสุดยอดสุดยอดอ่ะขออนุญาตครับผม อันแม่สาวหน่อยเนาะปื้อโอ้ยแม่ลูก มาคืองามเถอะพี่น้องอุ้ยมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามมาพอแต่งัวงามพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่น อันนี้ถึงปีบ่ทันถึงปีดอกเนาะ
6 เดือนจ้ะ
6 เดือนปาดลูกผู้ใดก่อน ลูกเจ้าออกฟอร์ดปาดพี่น้องผลงานออกฟอร์ด เจ้าออกฟอร์ดพอนอกจาก เสียตู่ บ้านหัน โอ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้องมางามแท้พี่น้อง แม่นบ่ผมเว้าถือบ่ของเสียตู่บ่ฮือออกฟอร์ดเนาะเนาะ โอ้ยของเสียตู่บ้านหันเพิ่นได้ ลูกสาวสมางามแต่พี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่น ลูกพ่อนอกเพิ่นได้พ่อมาจากนอกเด้อเสียตู่เพิ่นได้มา เคยเห็นตัวจริงเพิ่นอยู่งามงามอันนี้ลูกสาวเพิ่นผลงานเพิ่นพี่น้องสุดยอดเลย ว่าตั้ง6 เดือนเพิ่นว่าป้าดโทษพี่น้องขายแยกบ่หรือ ขายไปนำกันเบิ่งแม่เพิ่นบาดพี่น้องป้าดแม่เพิ่นพี่น้อง อุ้ย160กว่าอยู่เนาะ160กว่าเลยพี่น้องพายเพิ่นอุ้ยใหญ่ยาวงามแม่พันธุ์สายพัฒนาพี่น้องป้าดโทษ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง แม่ลูก ลูกแม่ ลูกพ่อดังลูกงามงามพี่น้อง คันว่างามสั่นๆมันสิบ่คือต้องว่ายาวๆมันงามอีหลีพี่น้องเปิดไว้เท่าใดบาดนี้
เปิดไว้12หา
1 2 125,000เนาะ125,000ต่อรองได้งัวงามพี่น้องเอาไปเขาข้อเขาค่าย บ่ต้องห่วงกันแล้วกันพี่น้องสุดยอดสุดยอดพี่น้อง สายพัฒนาต่อยอดได้สบายทั้งสองตัวแม่เพิ่นบ่ทันใส่ไว้ตัว
รอบมันมืออื่นเนี่ยจ้ะ
โอ้รอบมันมืออื่นนี่รอบที่สองแล้ว อ๋อใส่รอบสองพอดีเลยเนาะโอเคเลยอยากได้พอเก่าแฮงดีเพราะว่าเพิ่นจ่ายลูกงามเนาะใส่พอเก่านี่แฮงดีพี่น้องลูกแม่ ต่อไปกับลูกแม่เพิ่นว่า12 500อ๋อ5,000เนาะ120,000กับ5,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
093
093 412
412 3246
3246เพิ่นมาจาก
สารคามจ้ะ
สารคามคือกันเนาะ โอ้พี่น้องงัวงามสารคามมีตามงามอีหลีพี่น้องสุดยอดสุดยอดเพิ่นมาจากคอกใดเนาะ
คอกห้อยอัดจ้ะ
ห้อยอัดเนาะจากคอกห้อยอัดอุ้ยงามอีหลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นคักๆพี่น้องมันงาม ลูกออกฟอร์ดนี่พี่น้องผู้ใดสนใจพอออกฟอร์ดนี่แหละผลงานเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเอ้ามันมานครับผม งัวงามหลายพี่น้องเบิ่งที่ละงัวมีแต่งามพี่น้อง เบิ่งพี่น้องงัวงามหลายครับ บ้านสมหวังงัวงามมื้อนี้พามาเบิ่งงัวงาม นี่เพิ่นมาจากกุดชุมเพิ่นถือไว้ของห้อยอ๋อง ห้อยอ๋องไปใส่มื้อนี้
ห้องบ่
ครับ
มื้อนั้นขายแล้ว
ขายเบิดละติโอ้ผู้ใดเพิ่นคุยอยู่ห้อยอ๋องเพิ่นขายแล้วอันตัวนี้ม่านบ่
ต้นท้อง
ท้องแล้ว
ท้องหยังเอ้ย
ท้องพ่อใด
ได้กูกันน่ะ
32
34อยากได้
โอ้อยากได้34แม่บักใหญ่
ในราคา
ใส่พอได้ไหวเหรอ
พอไหนบ่บอก
34ใส่ห้อยมากบ่
บ่เห็นใบเห็นหยัง
36 ครับ 36
โอ้พ่อใดก่อนพ่อเพิ่น ฮะ
ซีไว้ครับ
ใส่ซี่ไว้ไว้ป้าโทใบบ่เห็นโอ้งัวรถมาแล้ว36เพิ่นเปิดไว้
ลูกมันซีไว้ครับเขาเลยสม้ซีไว้
โอ โอ้พอมันลูกมันดี โอ้เอารถมาพี่น้องขออนุญาตตัวนี้เพิ่นเปิดไว้36ห้อยอาจกุดชุ่มเพิ่นได้มาพี่น้องใส่ซี่ไว้ไว้ลูกสาวเก่าเพิ่นก็งามแล้วเพิ่นก็เลยใส่พอเก่าไว้พี่น้องพ่อต่อรองของเพิ่นแม่บักใหญ่จ่ายลูกงามเพิ่นว่าผลงานลูกเก่างามงามเพิ่นว่าไว้เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ 080 720
9367
9367พี่น้อง36เพิ่นเปิดไว้ห้อยอาจกุดชุ่มเพิ่นได้มางามงามพี่น้องโตบักใหญ่เลยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ข้างผีเพิ่นขายเบิดแล้วว่าซั่นของห้อยอ๋องเพิ่นคุย อยู่ รถมาเบิ่งงัวงามพี่น้อง เว้ยงัวอหยังมางามแต่บาดนี้ ลูกวีโก้2 ล้านเพิ่นว่าป๊าดเบิ่งหน้าตาตนโตสีสัน มองได้มันแป้วมันแมงวงมาเพิ่นว่าพี่น้องป๊าดบ่มีบอลแป้วบอลแมงหน้าหนาหย่นย่นน้ำไตแข้งขาดีเบิดพี่น้อง หางจับสูงเหลี่ยมโตจัด สุดยอดลูกสาววีโก้2 ล้านเพิ่นว่างามอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ยพี่น้อง งามลูกสาวเพิ่นคืองามเด้พี่น้องพุ่นน่ะหน้าตาตนโตแข้งขาหน้าหนาหย่นย่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นถ่ายสูง150ได้พี่น้อง อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ
ผสมได้อาทิตย์
ลูกสาวงามพี่น้อง ลูกสาว อนาคตเลยลูกสาวเพิ่นลูกสาววีโก้2 ล้านงามอีหลีลูกสาวเพิ่นจ่ายลูกเพิ่น
คือลูกแถมแม่ก็ว่าได้
สุดยอดเนาะ การจ่ายลูกเพิ่นคือโพดเนาะ
ลูกแรกนี่ครับ
แม่เพิ่นท้องล่ะติ
เพิ่งผสมครับ
ใส่พอได้ไหม
ไว้แสด116
โอ้เจ้าไหวแสด116ทศพลเด้เนาะเจ้าทศพลไหวป้าโทษพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นแม่เพิ่นจ่ายลูกพี่น้องผลงานบ่ต้องห่วง
ครับ
บ่ต้องเว้าหลายเพิ่นว่าเบิ่งเอาเพิ่นว่าอันนี้ลูกสาววีโก้เนาะ
มีกู2 ล้านครับ
วีโก้2 ล้านพี่น้องป้าจะเข้า7
จะเข้า7 เดือน
เดือน ป้าโทษพี่น้องเพิ่นว่าซื้อลูกแถมแม่ <laughs> โอ้ยเปิดไว้บาดนี้
95,000ครับ
95เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจาก
อำเภอธวัชบุรีร้อยเอ็ดนี่ครับ
ทวัดบุรีเฮานี่เนาะ
ครับ
101เฮานี่โอ้ยพี่น้อง95 2 3ในท้อง
ครับ
บุ้ยเอาไปรุ่นเอาแต่ว่าการจ่ายลูกบ่ต้องห่วงผลงานสุดยอดพี่น้องเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
ครับ 063
063
818
818
4552ครับ
4552พี่น้อง95เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่แม่ใส่เจ้าศรีประดูเอ้าโทษเจ้าทศพลไว้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ครับ
โอ้ยมันมาจากทวัดบุรีห้อยหยังคือ
เล็กครับคือเล็กครับ
เล็ก ทวัดบุรีพี่น้องโอ้ยซื้อคือกันกับพอเล็กโพนทอง <laughs> เล็กทวัดบุรี
ครับ
95โอ้ยอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
ใช้เอาคักๆนะครับคุณใต้ลูกมันอีกแน่
โอ้ยคักหลายลูกสาวงามพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อฝากบ้านสมหวังงัวงามนำในเบิงลูกสาวเพิ่นโพดหลายอ่ะย่างต่อพี่น้อง งัวงามหลายมื้อนี้พี่น้อง ขออนุญาตครับผมอันท้องบ่แม่นี่
ท้องครับ7 เดือนกว่าแล้วครับ
อุ้ย7 เดือนกว่าแล้วเพิ่นว่าอันงัวสายพัฒนานี่ท้อง บ่ต้องห่วงอีหลีเพิ่นว่าเขาเอิ้นว่าพันธุกรรมดีพี่น้องออกลูกมานี่บ่ต้องห่วงใส่พอได้ไหวฮึ
31ครับ
KF31 ป้าโถใส่พอดังไผพร้อมพี่น้อง คำว่า KF นี่คือสุดยอดพอพันธุ์ในยุคปัจจุบันพี่น้องสุดยอดเลย7 เดือนแล้วพี่น้องประกันท้อง เปิดเท่าไหร่อ่ะนี่
57
57มาเบิ่งคักๆพี่น้องแม่พันธุ์สายพัฒนา57เพิ่นเปิดไว้ใส่พอดังไว้พี่น้อง อุ้ยงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ได้แต่ง่วงงามพี่น้องงาม57ต่อรองได้เนาะต่อรองได้เพิ่นมาจาก
สุวรรณครับ
สุวรรณภูมิ101เฮาพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรในบัดนี้
087
087
03
03
9205
9205เบิดละบ่ <laughs> เบิดละ <laughs> เพิ่นจำบ่ก็ได้เอาตัวนี้กันนะ
087
087
02
03 02บ่
9305
9305พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง57ราคาพอต่อรองแม่พันธุ์สายพัฒนาพันธุกรรมดีใส่พอดังแห่งยุคไว้ KF31 ไว้พอต่อรองของเพิ่นพี่น้องต่อรองได้นิดนึงเพิ่นว่า
ครับ
โอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อมันหมานครับผมอุ้ยงัวงามมันสมาหลายที่พี่น้องป้าโทษแม่สาวหน่อยนี่คือโคตรขออนุญาตนะครับผม แม่สาวหน่อยลูกสาวผู้ใดฮือ
ลูกCY096 ค่ะ
ลูก CY0 เก่าโอ้ไหวเอาแล้วบ่ เริ่มก่อนบ่โอ้บ่ <laughs> บ่เห็นเพิ่นเหมือนกันนี่ <laughs> โอ้กับปอมนิวเนาะกับปอมนิวเพิ่นโอ้ยครับผมครับผม เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้59,000ค่ะ
59,000พี่น้อง59ในราคาแม่พันธุ์สายพัฒนาสุดยอดอีหลีพี่น้องปื้ยเนื้อหนังมังสาตนโตท้ายสูง140ได้พี่น้องป๊าดงัวงามพี่น้อง แข้งขาตนโตน้ำไตงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องหน้าตาหน้าพี่น้อง บ่เสียชื่อพ่อดังอีหลีแล้วก็งามน้ำลูกสาวเพิ่นพี่น้องบุ้ยเบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอด งัวงาม ปิดคลิปกับงัวงามตัวนี้ล่ะ59เนาะ
แม่น59,000
ปิดคลิปกับงัวงามพี่น้อง59นี่ <laughs> งัวขี้ดื้อโอ้ย เอ้าเพิ่นมาจากไสฮือ
จากสุวรรณค่ะ
สุวรรณภูมิเนาะอู้ยงัวงามสุวรรณภูมิมาคือหลายที่พี่มีแต่งัวงามสุวรรณภูมิพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
061
061
661
661
2875
2875 งัวตัวนี้ อ้าวงามของเพิ่นนี่พี่น้อง59เพิ่นเปิดไว้แข้งขาตนโตเนื้อหนังมังสาลูกพ่อดัง59เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากสุวรรณภูมิผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้อง งามเบิ่งรอบโตแห้งงามพี่น้อง มันงามของเพิ่นอีหลีปิดคลิปกับงัวงามตัวนี้พี่น้องเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ชมพู่บุตรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปแรก คลิปที่2ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะสิปล่อย4 โมงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันเนี่ยพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมาจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ